สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ กระทะผีสิงเฮามาทำงานอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> นะคะ เชฟนะคะ อ้ายชายเชฟกระทะผีสิงค่ะ มื้อนี้ก็สิมาทำงานนะคะ เฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะ มีผักกูดค่ะทุกคน อ้ายชายเพิ่นสิเฮ็ดผักกูดผัดน้ำมันหอยค่ะทุกคน เครื่องปรุงเฮาก็สิมีนี่แหละค่ะ เพิ่นสิใส่พร้อมกันเลยนะคะ มีบักพริกทุบนะคะ บ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะคะ ลำไย เดี๋ยวคันเฮ็ดเผ็ดลำไยกินบ่ได้นะคะ มีบักพริกทุบนะคะ กระเทียมทุบนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียวนะคะทุกคน แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแหละค่ะ พวกผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือเฮาปรุงตั้งแต่อยู่จานแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้แหละค่ะ แบบว่าเฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามีแหละค่ะทุกคน รสชาติอันนี้เพิ่นสิหอมกลิ่นกระทะไหม้ไหมคะทุกคน เพิ่นสิเฮ็ดแบบ เพิ่นสิหอมกลมกล่อมนะคะ เนาะค่ะ คันเป็นผัด คือคล้ายๆ กับผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ อันนี้ก็ผัดผักกูดนะคะ ผัดผักกูดน้ำมันหอย หรือว่าผัดผักกูดไฟแดงนะคะ เพิ่นสิมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมไหม้ของกระทะนะแม่คะ เฮากินแล้วมันสิรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็กระทะร้อนแล้วเฮาก็ เอาผักกูดที่เฮาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาใส่เลยนะคะนะ มาใส่แล้วก็คนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน อันนี้ผักกูดพ่อเพิ่นเก็บมาแต่นาค่ะทุกคน งามงามค่ะ สดๆ เลยค่ะทุกคน เก็บมาบักหลายหนึ่งนะคะ ลำไยก็เลยคิดเอาว่า โอเค เอาผักกูดนี่มาผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เอามาลวกกินกับแจ่วนะคะทุกคน ลำไยก็สิเฮ็ดแจ่ว แจ่วปลาแดกนะคะทุกคน แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดกดิบนั่นแหละค่ะ ก็สิเอาบักพริกนั่นแหละค่ะทุกคนมาคั่ว บักพริก หัวหอม กระเทียมนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิยาวอีกคือกันค่ะทุกคน <laughs> ยาวอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดแบบละเอียดเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมหอมค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้กินเด้ค่ะนี่ พอผัดแล้วหอมแฮงค่ะทุกคน เพิ่นสิหอมกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยนะคะ กลิ่นไหม้กระทะ กลิ่นหอมๆ เห็นไหมคะทุกคน นะคะ พอผัดแล้วได้ที่แล้วนะคะทุกคน เฮาก็มาเบิ่งว่าผักเฮาสุกไปนะคะ แต่ว่าผักกูดนี่เพิ่นสิสุกง่ายค่ะทุกคน นะคะ เฮาก็บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหลายค่ะ ถ้าเค็มนี่มันจะบ่แซ่บนะคะ เฮาต้องเฮ็ดแบบให้มันกลมกล่อม เฮ็ดจืดไว้ก่อนนะคะทุกคน คือจั่งลำไยว่าล่ะ อันนี้เฮาบ่มีสูตรตายตัวนะคะ เฮาสูตรแบบเฮ็ดไปชิมไปค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย หอมมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักกูดมันก็สิมีน้ำออกมา เฮาบ่ต้องหยอดน้ำ บ่ต้องใส่น้ำเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่แล้วนะคะ พอกะว่าผักกูดเริ่มจะสุกแล้ว เฮาก็ชิมแตะน้ำเพิ่นนิดนึงนะคะ คันบ่นัว คันบ่หยัง เฮาก็ค่อยเอาซอสเอาหยังซิดใส่นิดนึงนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เอาจางแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอาซอสใส่นิดนึงนะคะ บ่ต้องใส่หลายค่ะทุกคน การผัดผักนี่ กะเฮ็ดจืดๆ น่ะสิแซ่บเลยค่ะทุกคน แบบบ่ต้องเค็มนะแม่ค่ะ เพิ่นสิออกแบบว่านัวๆ หวาน ออกรสหวานแหน่จักหน่อยนึง แล้วก็นัวๆ แซ่บๆ นะคะทุกคน นะคะ คันกินกับข้าวต้มก็แฮงแซ่บเด้อค่ะทุกคน ข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ ผักกูดนี่ก็มีประโยชน์ค่ะทุกคน แก้ได้หลายโรคนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาเน้นเรื่องเมนูสุขภาพกันค่ะทุกคน หลังจากที่เฮากินเนื้อกินหมูมาหลายแล้ว มื้อนี้เฮาก็มากินผักกับกินปลากันค่ะ เมนูตอนเช้านะคะ โอ้ย หอมน่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเฮาก็ตักใส่จานเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้คณะกรรมการนะคะทุกคน <laughs> คณะกรรมการบอกว่าแซ่บคักค่ะทุกคน คณะกรรมการก็เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ล่ะค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ลำไยก็มัก มัก มักผัดผักนะคะ ผักกูดนี่แฮงแซ่บค่ะ แฮงมักนะคะเนาะ ผักกูดเฮาก็เฮ็ดได้หลายเมนูค่ะ สิเอามายำก็แซ่บเด้อค่ะทุกคน ผักกูด ยำผักกูดจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะทุกคน เบิ่งเลยค่ะ ผัดแล้วใหม่ๆ หอมๆ ค่ะ กับข้าวบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษนำค่ะทุกคนนี่ เฮาหายห่วงเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่อไปก็จะเป็นทอดปลา อันนี้จะเป็นปลาแดดเดียวค่ะทุกคน ปลาแดดเดียวที่แม่เพิ่นตากไว้นะคะ อันนี้ปลา อุ้ย แต่ว่าน่ากินนะคะ หอมๆ ลำไยมักปลาช่อน เอ้ย อิหยังก็ปลาดุกนะคะทุกคน ปลาดุกนานะ ปลาดุกนาแดดเดียวนะ เพิ่นสิมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนาะ เอามาทอดไหมคะ กินกับข้าวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ กับจ้ำแจ่วลวกผักนี่ โอ้ย สุดยอด เข้ากันคักค่ะทุกคน ข้าวจานหนึ่งนี่บ่พอนะ สิสองสามจานพุ้นละลำไย <laughs> มาอยู่บ้านตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะทุกคน ก็อย่าดอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาลดทีหลังเอาเนาะค่ะทุกคน <laughs> มีแต่เมนูแซ่บๆ เนาะค่ะ ผู้ใดสิอดใจไหวเนาะค่ะ นะคะ ทอดปลานะ อันนี้ปลาแดดเดียวเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลาหมักสมุนไพรค่ะทุกคน เห็นบ่คะนี่ เพิ่นสิหมักสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็หอมคือกันค่ะทุกคน นี่ก็จะมีปลาดุกนา มีปลาค่อนะคะ หรือว่าปลาช่อนนะคะทุกคน แล้วก็ปลาเสี่ยมนะคะ ก็คือปลารวมแหละค่ะทุกคน ปลาเสี่ยม ปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ที่เพิ่นไปหามื้อนั้นแหละค่ะทุกคน ไปตึกแหมื้อนั้นได้หลายคักค่ะทุกคน แล้วก็เลยเอามาหมักสมุนไพรนะคะ หมักพวกใส่นี่แหละ กระเทียม ตะไคร้ อิหยังนี่แหละค่ะทุกคน ก็หมัก เขาเอิ้นว่าเอียบนะคะ เอามาเอียบ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ถ้าทอดกินนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ ลำไยก็มักคือกันนะคะ เมนูนี้ ทอดปลานะคะ แล้วก็กินกับตำแจ่วนะคะ แจ่วปลาร้า แจ่วบักพริก อันขั่วเฮาล่ะค่ะทุกคน เขาเอิ้นว่าแจ่วบักเขือเล่นเนาะค่ะเนาะ ลำไยมักแจ่วบักเขือเล่น บักเขือเล่นจีนนะคะทุกคน ใส่ปลาร้า แล้วก็บักพริก บักพริกดิบนะคะ เอามาขั่วนะ หอมแซ่บนะคะ มักแจ่วแบบนี้ค่ะทุกคน สิแซ่บแฮงเลยค่ะ เอาข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆ เนาะค่ะทุกคน โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิสุกช้าแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเป็นปลาสด ปลาที่เฮาเอามาหมักมาเอียบไว้นะคะ แต่ถ้าปลาแห้งนะ ทอดแป๊บเดียวค่ะ ปลาแดดเดียวนะคะ ทอดแป๊บเดียวเพิ่นก็สุกแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะทุกคน ลำไยก็มาถ่ายทำให้ทุกคนได้รับชมไปนำกันเนาะค่ะ ชมเพลินๆ ไปนำกันค่ะ ตอนนี้ลำไยก็ยังเสียงแหบแห้งคือเก่านะคะ เสียง <laughs> ยังบ่ทันได้ปกติค่ะ นะคะ ฝนก็ตกอยู่ซุมื้อนะคะ ฝนตกอยู่ซุมื้อเลยช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทอดปลาแห้ง น่ากินเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละ ลำไยมักปลาดุกนานะคะ ทุกคน เพิ่นสิมันแล้วก็หอมแซ่บมากเลยค่ะ ปลาดุกนา ปลาแดดเดียวนะคะ รสชาติก็สิกลมกล่อมแซ่บมากค่ะทุกคน อู้ อยากให้ทุกคนได้มากินนำเด้อเนาะค่ะเนาะ เอาข้าวเหนียวแม่ค่ะ นึ่งใหม่ๆ ร้อนๆ นะคะ บิกิน กับข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว โอ้ย สุดยอดค่ะทุกคน ลำไยพากย์ไปก็แซ่บไปนำค่ะทุกคน เฮาออนซอนแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ เพราะว่าแบบเฮาบ่ได้กินจั่งซี้โดนแล้วนะแหมค่ะทุกคน พอเฮามาแล้ว มาบ้านแล้ว มาเห็นแนวกินจั่งซี้ ออนซอนแฮง ลำไยออนซอนคักค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลำไยคั่วบักพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบักพริกสดนั่นแหละค่ะทุกคน มารวมกันนะคะ มีเทิงบักพริกสุกนะคะ บักพริกเขียวนะคะ บักพริกอิหยังบุนี่ เพิ่นเอิ้นชื่อหยังลำไยก็จำบ่ได้นะคะ อันนี้ก็ตำเรียบร้อยนะคะ เฮาก็ใส่ปลาแดกดิบไปเลยค่ะทุกคน ปลาแดกตอนน่ะแหมค่ะ ใส่ปลาแดกตอน แล้วก็มีบักเขือเล่น บักเขือเล่นจี่นะคะทุกคน นะคะ เฮาตำใส่ผงชูรสจักหน่อยหนึ่งนี่ โอ้ย เข้ากันแซ่บนัวแฮงค่ะทุกคน อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นผักกูดนะคะ ที่ว่าหั่นไว้นะคะ ผักกูดสดๆ นะคะทุกคน นี่ที่อ้ายชายเพิ่นหั่นไว้ท่าแล้วนะคะ งามๆ ค่ะทุกคน อันนี้ก็เตรียมไว้ท่าลวกนะคะ ผักกูดสดๆ เลยค่ะทุกคนนี่ พ่อเพิ่นเก็บมาใหม่ๆ เลยค่ะ เอามาล้างน้ำ ผักกูดก็เป็นตาปลูกไว้หลายๆ เนาะค่ะทุกคน เพิ่นแซ่บแล้วก็เพิ่นก็มีประโยชน์นำเด้อค่ะ แก้โรคกระเพาะ โรคลำไส้พร้อมค่ะทุกคน เพิ่นสิมีเมือกเนาะค่ะเนาะ สิเป็นลื่นๆ คล้ายๆ กับกระเจี๊ยบเขียวนั่นล่ะค่ะทุกคน กระเจี๊ยบเขียวก็สิเอามาปลูกไว้อยู่ค่ะทุกคนเนาะ แม่เพิ่นก็สิทรงๆ เป็นกระเพาะคือกันล่ะ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบให้เพิ่นกินเมนูผักนะคะ ปะปนกันไปนะคะ มีเทิงผักเทิงปลานะคะ เนื้อก็ใกล้สิเบิดแล้วนะคะ เฮาก็เน้นผักเน้นปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลวกนะคะทุกคน ลวกผักกูดนะคะ น้ำฟดแล้วเฮาก็เอาผักกูดลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ผักกูดเฮาบ่ต้องลวกโดนเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววิตามินเพิ่นสิออกไปเนาะค่ะ เฮาพอน้ำเดือดแล้วนะคะ เฮาก็ถิ่มผักใส่นะคะ ถิ่มไว้จักประมาณนาที 2 นาทีนะคะ เฮาถิ่มไว้แล้ว คันน้ำฟดรอบสอง เฮาก็ตักขึ้นมาเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เฮาก็เน็กๆๆ ลงนะคะ แบบว่าบ่ต้องลวกโดนค่ะ คันลวกโดนเดี๋ยววิตามินเพิ่นออกไปเบิดนะคะเนาะ นี่ค่ะ อุ้ย ออนซอนนะคะทุกคน ลำไยเราออนซอน <laughs> นะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเพิ่นฟดแล้วแม่นบ่คะทุกคน พอน้ำฟดแล้วเฮาก็มาทาวเบิ่งนะคะ ถ้าโอเคสุกแล้วเฮาก็ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน บ่ต้องลวกโดนนะคะผักกูดนี่ เพราะว่าเพิ่นกรอบ เพิ่นแซ่บอยู่แล้วค่ะทุกคน ผักกูดนะคะ เพิ่นสิกรอบๆ รสชาติเพิ่นก็สิจืดๆ จักหน่อยหนึ่งนะคะ กินกับอิหยังก็แซ่บค่ะทุกคนนะคะ ผักกูด ยำผักกูดก็แซ่บนะคะ ส่วนมากก็สิ บ้านเฮาเนาะค่ะ ซุมผู้เฒ่าซุมหยังซี้ เพิ่นก็สิมักลวกผักอยู่แล้วเนาะ ลวกผักตำแจ่ว น้ำพวกน้ำพริกอิหยังซี้แหมค่ะทุกคน ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคนนะคะ สุกแล้วปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน นี่ค่ะ เฮาบ่ต้องลวกโดนค่ะ ผักกูด ผักบุ้งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องลวกโดน นี่ค่ะทุกคน อุ้ย น่ากินเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่อัวรั่วอยู่แหมค่ะทุกคน อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เฮาก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน เห็นบ่คะ ฮ้อนๆ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดฮ้อนๆ เฮ็ดแล้วก็กินใหม่ๆ นี่แซ่บๆ นะคะทุกคน นี่ค่ะ ลวกใหม่ๆ นะคะ ออนซอนนะคะทุกคน เมนูเฮา ลวกผักใหม่ๆ นะคะ ผักกูดนะคะ ทอดปลาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมๆ ค่ะ แล้วก็ตำแจ่วนะคะ แจ่วบักพริก แจ่ว เขาเอิ้นว่าแจ่วบักเขือเล่นน่ะนะคะทุกคน แถวบ้านเนาะ <laughs> แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก แจ่วบักเขือเล่นจั่งซี้นะคะทุกคนค่ะ อุ้ย อาหารส่ำนี้ก็สุดยอดเลยค่ะทุกคน ลำไยกินข้าวได้หลายหลายมื้อนี้ เบิดจานบักใหญ่เลยค่ะ ตักข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มาเด้อค่ะทุกคน มากินนำกันเนาะค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ พุ้นนะ อันนี้ก็ผัดผักกูดน้ำมันหอยนะคะ เมนูเฮา แจ่วนะคะ ตำแจ่วนะคะ ข้าวเหนียวกุ้ยเนาะค่ะ คำใหญ่ๆ แล้วก็ปลาทอดนะคะ แล้วก็ลวกผักกูดนะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ๊ายบาย